ฮัลโหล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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  เฮ้ยทำไมมีเสียงกุกกุกกักกัก สวัสดีทุกคนเลยครับ มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย ขอบคุณทุกคนมาก ก็จริงๆผม เรียนจบมา2 ปีแล้วนะครับ ดีเลย์นิดนึงนะก็เป็นช่วงเวลาให้เราได้เติบโตใน วิธีทางอื่นนะครับผม ข้างบนเป็นไงบ้างครับข้างบน สบายดีครับ ก็ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ตั้งใจฝ่ารถติดมาวันนี้ผมมาก็ รถติดมาก เมื่อกี้ลงเครื่องตอนประมาณเกือบเที่ยงนะครับแล้วก็ พุ่งมาอาบน้ำ dress up แล้วก็พุ่งมาที่นี่เลยนะครับผม ฮะ เก่งมาก เจ๋งครับขอบคุณโปรเจกต์ด้วยนะครับอยากจะมาร่วมแสดงความยินดีนะครับเพราะผมดีใจมากและขอบคุณทุกคนมากที่บางคนมาจากต่างประเทศนะครับบางคนมาตั้งแต่เมื่อวานมาตั้งแต่เช้าเห็นพี่การบอกว่ามาทำโปรเจกต์ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ เฮ้ยนี่แฟนพันธุ์แท้ด้วยว่ะ เราเล่นแซว พูดจริงนะครับ เลยครับผม สนุกมาก แล้วไงต่อ <laughs> ถามคำถามมีคำถามไหมครับมีใครมีคำถามไหมครับ เปิดโอกาสได้แบบให้ได้พูดคุยกันมีใครมีคำถามไหมครับดีครับก็ไปเที่ยวกับที่บ้านมาเป็นระยะเวลา2 อาทิตย์นะครับผมคิดถึงทุกคนมาก อยู่คนเดียวมันเหงาปากอะเหงาปาก เราเลย ก็ดีนะครับผมไม่ได้เพราะว่าช่วงที่ทำคอนเสิร์ตหรือว่าทำงานหนักๆอะไรเงี้ยเราก็ห่างจากที่บ้านไปนี่อาม่ามาแล้วอาม่ามาแล้วอาม่าเพิ่งมาแล้วจากที่บ้านไปก็ได้กลับไปกินอยู่ด้วยกันนอนอยู่ด้วยกันก็ได้กลับไปใช้เวลาร่วมกัน บางคนถามแล้วปกติ ชอบของขวัญทุกชิ้นนะครับผม จากทุกคนนะเพราะว่าเราให้ด้วยใจเราไม่ได้ให้ด้วยของนะครับผมมันเป็นของที่มีคุณค่าจากความรู้สึกที่ใส่ลงมาในของนะครับผม อ่ะล็อกสามล็อกสามล็อกสาม นี่เนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นหวานใจผมหมดเลยนะทุกคนเลย ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไป ยังไม่ได้คืนแต่ต้องถามพี่พีว่าพี่พีเขาจะใส่ไหมอันนี้เดี๋ยว เดินไปถาม
ใส่ชุดอื่นดีกว่า
ชุดอะไรเนี่ยเขาถามชุดอะไร
ชุดว่ายน้ำ
มีอีกหลายคำถามเลยใจเย็น ทักใจเหรอครับ มีที่นั่งไหมเอ่ยอะไรนะ ก็สามอย่างที่ประทับใจนะครับจริงๆปีนี้เป็นปี ที่เข้มข้นของผมมากเลยนะก็รู้สึกว่ามีโอกาสได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็ได้เจอกับอะไรที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้เจอแล้วมันก็มาสแต็กกันในปีนี้หมดเลยนะครับ สามอย่างที่ยิ่งใหญ่ของผมเลยนะในชีวิตในปีนี้ของผมนะอย่างแรกก็คือ การได้เล่นหนังแล้วกันได้เล่นหนัง เงียบเลยเงียบกิ๊บ ผมเป็นคนบ้ายอนะครับถ้าเกิดว่าใครส่งเสียงผมก็จะดีใจนิดนึงนะฮะขอบคุณมาก แซว ก็อยากให้ทุกคนได้ดูหนังแล้วนะครับปีหน้านะครับ Title Project Title The Chinese Family นะครับเดี๋ยวน่าจะมีชื่อหนังประกาศมา เร็วๆนี้นะครับอย่างที่สองน่าจะเป็นการ ได้ขึ้น คอนเสิร์ตของ David Foster ครับผม แต่จริงๆแล้วมันเกิน3มันเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะ ใช่ไหมยังมีคอนเสิร์ตมีวันเกิดแล้วก็นี่มีเรียนจบมีโอ้โห เยอะเลยอะเอาประทับใจทุกอย่างเลยแล้วกันอ่ะไป เพราะว่าทุกคนก็ไปคอย support อยู่ตลอดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเรามีความทรงจำที่ดีกันเยอะมากนะครับปีนี้ ตอนที่มา ตรงนี้นะ ก็ ในนี้ประมาณกี่คนครับ4 ล้านกว่าคนที่อยู่ในห้องนี้ใน ยิมนี้นะครับ มันเคว้งเหมือนกันนะเพราะว่ามันพูดไปเรื่อยๆนะ ก็ดีใจเดี๋ยวผมจะไปไล่เดินดูโปรเจกต์ทุกอันเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการรอคอย ใส่ชุดคุยนะครับเป็นระยะเวลา เกือบ2 ปีขอบคุณทุกคนที่มาที่นี่นะครับผมมาแต่เช้าเลยมาร้อนด้วยนะครับวันนี้รถก็ติดเนาะแล้วก็ปีนี้เรามาที่รังสิตเป็นครั้งแรกนะครับขอบคุณทุกคนตรงนี้ที่มาให้กำลังใจมาแสดงความยินดีนะครับขอบคุณเพื่อนๆผมขอบคุณครอบครัวด้วยนะครับขอบคุณ ทีมงานบิวกิ้นเองนะครับผมพีพีแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับผม เดี๋ยวก่อนเลิกเดี๋ยวผมให้อากงผมอวยพร ได้ให้อากงของผมเป็นตัวแทนอวยพรนะครับ อากงซิกเกียกนะครับ ให้อากงอาม่านะครับผมอากงอวยพรทุกคนหน่อยนะ ช่วงนี้อาม่าผมเขา ต้องการกำลังใจครับขอกำลังใจให้อาม่าผมหน่อยได้ไหมครับ อาม่ายังแข็งแรงนะครับแต่ให้อากงอวยพรครับ
ขอให้แฟนคลับทุกคนมีความสุข ยั่งยืนตลอดไปครับ
อาม่าให้อาม่าอวยพรครับผม นิดนึงนะ นิดนึงนะ นะ โอเคโอเคให้ป๊าป๊าแล้วกัน
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รักบิวกิ้นนะครับแล้วก็ป๊าป๊าก็รู้สึกดีใจมากเลยที่ทุกคนมาให้กำลังใจวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
พี่ชายคนโตของผมนะครับ นี่เป็นคนที่ ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงของเขาเลย
เฮ้ยทำไมลือแถวอ้วนอย่างนี้เนี่ยฮะ ก็ยินดีด้วยที่เรียนจบนะบิวแล้วก็ อย่าเพิ่งหายดังนะตอนนี้
โอเคขอบคุณมากครับวินนี่
ก็ยินดีด้วยยินดีด้วยครับจบปีไหนนะจบมา2 ปีแล้วโอเคยินดีด้วยมีความสุข happy มาก happy มากภูมิใจมากภูมิใจมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณแทนน้องชายด้วยครับ โอเค อาโกของผมนะครับ เดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวไม่ครบอาโกโกแอนนะครับผมโกแอนเป็นคุณอาแท้ๆนะครับเป็นน้องสาวของป๊าป๊านะครับผม
ก็ยินดีกับบิวกิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคน
แล้วมีมาม่าอีกคนหนึ่งแต่มาม่าใส่หน้าตะกี้ ได้ไหม ไม่เอา ผมมีอีกคนนึงครับเป็นน้องชายของผมนะครับจริงๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมมีน้องชายคนหนึ่งเป็นน้องชายที่ผม บ่มเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ อ่ะน้องพูด เอางี้เลยเหรอ
สวัสดีครับ นี่อยู่ในถึงช่วงไหนกันอยู่ ช่วงอะไรกันนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ พูดอะไรไม่ถูกแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณพี่ต่อขอเสียงให้พี่ต่อเลยนะครับผม นี้
พูดอะไรนะครับให้ผมอะไรอวยพรกันเหรอ ก็ดีใจด้วยวันนี้ ปีนี้ก็เป็นปีที่เมื่อกี้คุณบอกว่ามันมีเรื่องราวมากมายเนาะแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็ทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนก็มาร่วมยินดีกับบิวกิ้นด้วยนะครับ ก็ดีใจด้วยครับ รอดูวันสำคัญวันต่อไปครับ
ขอบคุณพี่เบลขอเสียงให้พี่เบลหน่อยครับผม